สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้กับป้าวันกับสิพามาอัปเดตแม่น้ำเจ้าพระยาคือเก่านั่นล่ะ ตลาดกรวดอันนี้ ตำบลตลาดกรวด อำเภอเมืองอ่างทอง ตักทรายบ่ได้นอนพี่น้อง พู้น สุดเลย สุดหมู่เลย สุดทุ่นเมืองอ่างทองสิ สองแถว สี่ชั้นสองแถว อนาคตจักสิเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็แตก ทั้งหมู่ 5 แตก ได้ยินว่าแม่น้ำเขื่อน ไอ้คันดินนี่นะแตก คันปูนนี่แตก มันทะลุลงพู้น ทะลุพื้น ทะลุพื้นแตก เขาก็อุดอยู่แล้วเพิ่นว่า แตกสิงห์บุรีเมื่อคืนนี่ก็เพิ่นว่า เขาก็ คันแม่นแตกนี่อ่วมเลยเด้พี่น้อง คันปล่อยไว้ชั่วโมงหนึ่งอ่วมเลย เขาสิบ่นอนเลย เขาสิเบิ่งใต้คูนี่ เบิ่ง เขาสิมียามอยู่ ตรวจเบิ่งว่าคันมันเป็นจั่งใด ทุก เขาสิเปลี่ยนสับเวรยามกันหั้นนะ กลางคืนบ่ได้อยู่แหละ ตักทราย มื้อนี้กับป้าวันก็บ่คือสิบ่ตักดอก เมื่อย รู้สึกว่าเมื่อย ตักเมื่อยหลายเนาะ แก่แล้ว ไปตักทรายกะดอกกะเดี้ย พร้อมแรงพร้อมใจกัน ที่ได้ไอ้ป้าวันก็ตัดต่อบ่เป็นหั้นนะ เครื่องนี้บ่จักสิเฮ็ด ก็ถ่ายเอาประมาณนี้ล่ะ ถ่ายเอานี่ล่ะ แล้วก็น้ำอันนี้ก็ซึมลงบาดนี้ ซึมลง น้ำสิสูงกว่า โอ้ย ป้าวันก็จักสิถ่ายหยังให้เพื่อนๆเบิ่ง ถ่ายหยังให้เพื่อนๆเบิ่ง ก็ได้ประมาณนี้ล่ะ เห็นสิบ่เงียบไปเลยผัด ป้าวันก็เงียบไปเป็นปีเนาะ เห็นสิเงียบไปเลยผัด ป้าวันก็คิดฮอดเพื่อนๆอยู่ เพื่อนๆก็ถามข่าวหลายคนอยู่ เฮาก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ป้าวันก็ยังบ่ตายอยู่ ก็เลยออกมาปรากฏตัวแหน่ <laughs> ขอโทษเด้อค่ะ ถ้าพูดผิดพูดถูกอะ สุดเลย สุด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 ไปพุ้นละ ลาพุ้นละ พุ้นละ ก็ต่อไปจนฮอดเมืองไชโยพุ้นละ ไชโยก็ลับไปบาดนี้ อำเภอไชโยก็ เขตอำเภอไชโยก็ อันนี้เขตตลาดกรวด อำเภอเมืองอ่างทอง อันนี้พุ้นละ แตกหมู่ห้า เพิ่นว่า โอ้ย ป้าวันเลยหมุนติ้วเลยหัว เพิ่นว่าคุคันมันแตก เพิ่นหัก อุปกรณ์เพิ่นหลายเนาะ อยู่บ้านนี่ เยอะ อุปกรณ์ มาพร้อมเลย มาทันใจเลยนะ พากันมาอุดมาเฮ็ด โอ้ย บ่ได้หลับได้นอนแหละ น้ำในคลองก็ล้น คลองล้นออกทุ่งนา โอ้ย คลองชลประทานน่ะ แตกออกไฮ่ออกนาก็พากันเฮ็ด ตักทรายนี่หัว บ่ได้อยู่ได้เซาแหละ มื้อนี้ยังบ่ได้เริ่มอยู่มื้อนี้ เพราะว่าตักแหละเมื่อคืนนี้ บ่ทันได้เริ่มงานอยู่มื้อนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตักจนดึกจนดื่นเขาเจ้าว่า อันนี้ก็ป้าวันก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษ ขออภัยเพื่อนๆ ป้าวันขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ